กระบี่มือหนึ่ง
สนับสนุนโดย Nivea Black and White Lazada
ยูฮูแล้วเราก็ถึงเวลาที่พวกเรารอคอยครับ เมื่อช่วงสักครู่นะครับ เราได้ชมลีลาการบิดมอเตอร์ไซค์ไต่ถังของน้องเตเต้และน้องติวเตอร์ไปแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่อยากจะรู้ค่ะว่าปรมาจารย์ของสองพี่น้องคนนั้นเขาคือใครค่ะ
ไม่ใช่ใครที่ไหนไกลครับเขาคือพ่อต่อยครับพ่อต่อยก็คือพ่อของน้องติวเตอร์และน้องเตเต้นั่นเองครับและพ่อต่อยคนนี้นะครับมีฝีไม้ลายมือนะครับในการบิดมอเตอร์ไซค์ไต่ถังและยังขับรถยนต์ไต่ถังได้ด้วยครับเพราะฉะนั้นนะฮะใครที่ชื่นชอบความมันของรถไต่ถังเนี่ยนะคืนนี้คุ้มแน่นอนฮะ
อย่าบอกนะคะว่าซุยหมวยเนี่ยจะได้ดูทั้งรุ่นลูกแล้วก็รุ่นพ่อ
เพิ่งบอกไปครับเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าครับเราไปชมกันเลยครับว้าว
ช่วงกระบี่ท้าชิง
เห็นท่วงท่าลีลาผาดแผลงบนทางเรียบอย่างนี้ขอย้ำอีกทีครับว่าอย่าทำตาม แต่ถ้าจะถามถึงปรมาจารย์เรื่องรถไต่ถังอีกท่านหนึ่งแล้วล่ะก็ต้องยกยี่ห้อให้เขาคนนี้ครับต่อยวุฒิชัยกัลยาณพันธ์เจ้าตำรับรถไต่ถังที่โด่งดังของเมืองไทยในชื่อวุฒิชัยโชว์ กว่า 20 ปีครับสำหรับประสบการณ์การขับขี่รถไต่ถังที่เริ่มต้นจากกิจกรรมครอบครัว จนออกมาก่อตั้งเป็นคณะของตนเองเต็มสูตรในชื่อวุฒิชัยโชว์ เปิดแสดงต่อเนื่องมานานถึง 7 ปี และที่นี่ถือเป็นหนึ่งเดียวที่มีนักแสดงขับขี่มอเตอร์ไซค์ไต่ถังวัยเด็กที่สุดของวงการย้ำนะครับว่านี่คือมอเตอร์ไซค์ไต่ถังที่เด็กที่สุดในวงการ พี่ต่อยในวัย 45 ปีคนนี้แหละครับคือผู้อยู่เบื้องหลังความแกร่งกล้าสามารถของสองหนุ่มน้อยติวเตอร์และเต้เต้ โดยขนาดถังมหึมาสูงกว่า 6 เมตร และเส้นผ่านศูนย์กลางกว้างถึง 17 เมตร ระดับความสูงภายในถังย่อมต้องสัมพันธ์กับอัตราความเร็วในการขับขี่ด้วยครับ ชักอยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเจ้าตำรับฝีมืออย่างพี่ต่อยจะร่อยสมชื่อสักแค่ไหน เจ้ารถสูตรไซส์ยักษ์ขนาด 125 ซีซีหนัก 180 กิโลกรัมคันนี้แหละครับคือพาหนะคู่ใจที่พี่ต่อยจะใช้ไต่ขึ้นสู่ปากถังอย่างมีชั้นเชิง ถ้างั้นอย่ารอช้ามาชมลีลาระดับอาจารย์กันเลย มอเตอร์ไซค์ไต่ระดับขึ้นทางไม้อย่างง่ายดาย ไล่ระดับความสูงจากพื้นดินแตะถึงระยะเส้นสีแดงที่ประมาณ 5-6 เมตรแล้วครับ เริ่มออกลีลาท่าทางอิสระกันแล้วครับ ความเร็วแรงเหวี่ยงดูจะไม่เป็นปัญหากับพี่เขาเลย แถมเบี่ยงตัวมาทางซ้าย ท้าทายแรงโน้มถ่วงให้เสียวไส้แสบทรวงได้อีก ยังไม่พอเสริมทัพความหวาดเสียวด้วยท่าปิดตาคลำหาทางอีกด้วย สุดยอดไปเลยครับพี่ เต้นเอาหายใจไม่ทั่วท้องเลยครับเนี่ย ที่ผ่านไปนั้นคือความมันในแบบสองล้อ แต่ยี่ห้อวุฒิชัยทั้งที ยังมีโชว์อีกเพียบ เราเลยเลาะเลียบมาที่รถยนต์คันนี้ครับ รถไต่ถังของคุณตา มีหน้าตาเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นคันนี้ล่ะครับ น่านั่งหรือเปล่าเอ่ย โดยน้ำหนักตัวรถกว่า 1 ตัน เครื่องยนต์ 1,200 ซีซี 79 แรงม้า พี่ต่อยควบอีโคคาร์บ้านๆทะยานขึ้นสู่ปากถังได้อย่างไร แต่งานนี้ ถ้าขึ้นเปล่าๆคงไม่เก๋าเท่าไหร่ ลูกชายเลยยื่นขวดน้ำรอพ่อต่ออยู่ปากถังนู่น เรามาดูกันครับว่าเขาจะสอยขวดน้ำที่ซีลพลาสติกปิดสนิทลงมาดื่มได้หรือไม่ เมื่อเข้าที่เตรียมพร้อม ใส่เกียร์ตั้งท่าเตรียมไต่
พร้อม
ก่อนจะเหยียบคันเร่งตัดกายส่งแรง ทำเอารถตะแคงข้างล้อลอยเลยทีเดียว จับตาดูให้ดีครับ โอ้ ดูสิครับพี่ต่อยคว้าขวดน้ำมาแก็บมาดื่มอย่างสบายใจ แม่ยื่นแขนข้างซ้ายออกมาพิงข้างตัวรถอีกนะครับ นับว่าต้องใช้ความกล้าสายตาและสมาธิในการประคองพวงมาลัยและเลี้ยงคันเร่งเป็นอย่างดีครับ นี่ถ้าไม่ฝึกฝนจนชำนาญโอกาสพลาดเกิดได้ทุกเมื่อเลยนะครับคุณผู้ชมแต่สำหรับพี่ต่อยมมปห ไม่มีปัญหา
ถามว่ารถคันไหน เหมือนกันหมดถ้าคุณไม่มีสติในการขับขี่ไม่ว่ากับพื้นหรือไต่ถัง รถคันไหนมันเหมือนกันหมดเพราะว่ามันไม่ได้แต่งเติมมันรถอะไรมันอยู่ที่สติและสมาธิที่เราจะขับ
ชุดสุดท้ายวุฒิชัยโชว์เลยขอทิ้งทวนชวนหวาดเสียวให้ชมกันแบบจัดเต็มเพื่อคุณผู้ชมโดยเฉพาะว่าแล้วก็จัดไปเลยครับลูกพี่ แม้การโชว์แต่ละรอบพวกเขาต้องหอบความเสี่ยงไว้มากมาย แต่เพื่อคุณผู้ชมจะได้เต็มอิ่มสะใจกับการแสดงวุฒิชัยโชว์ก็จัดให้สุดแรงแข็งขันจริงๆ
ภูมิใจครับ ภูมิใจตั้งแต่ขับขึ้นได้แล้วครับเพราะว่าเราทำให้พ่อเราได้ จนมาภูมิใจที่เราซื้อถังเองมาเป็นของเราเองได้ ก็ยิ่งภูมิใจใหญ่ครับผมมาด้วยลำแข้งผมเองถ้าไม่มีอาชีพนี้ผมก็ไม่รู้จะไปทำอะไรมันเป็นอาชีพที่ติดตัวมาตั้งแต่เล็กไม่ได้มรดกอะไรมาได้มรดกความรู้แค่นี้ผมก็เอาแล้วครับมรดกความรู้นี่หากินก็ไม่มีจบ
นี่แหละครับหัวใจของนักขับรถไต่ถังที่ส่งต่อพลังความกล้ายังลูกหลานให้สืบสานต่อไปไม่สิ้นสุด ต้องยกนิ้วให้กับความสามารถชนิดคาดไม่ถึงของครอบครัวนี้จริงๆครับ วุฒิชัยโชว์
สุดยอดเป็นไงเป็นไงเห็นไหมเก่งอ้าปากค้างเลยเป็นไรครับเบียร์
จะไม่ให้เก่งได้ยังไงตัวเฮีย ก็ดูดีรถคันเบ้อเริ่มน่ะใหญ่มากขนาดนั้นนะคะ แถมยังขึ้นไปเนี่ยสูงถึง 6 เมตรใช่ไหมเท่ากับตึก 2 ชั้น นั่งดูอยู่ตรงเนี้ยยังเสียวแทนเลยล่ะ
ต้องบอกได้เลยว่าทุกโชว์เลยนะลีลาเด็ดขาดเหนือชั้นทั้งนั้นนะปิดตาขี่มอเตอร์ไซค์อย่างนี้นะหรือว่าขับรถไต่ถังใช่ไหมขับไปปล่อยมือปุ๊บยื่นมือมารับน้ำมาดื่มอ่ะโอ้โหหัวใจจะวายครับเทพจริงๆครับพี่
ขอยกย่องจริงๆค่ะ ด้วยใจจริงเลยค่ะ เหมือนที่ตัวเฮียพูดเลยสุดยอดขนลุกเลยอะ
นี่แสดงให้เห็นเลยนะว่าสายเลือดแห่งความเก่งกาจสามารถระดับกระบี่มือหนึ่งนี่มีอยู่จริงๆนะแต่ถ้าใครนะครับที่คิดว่าลีลาดีโชว์เด็ดกว่านี้นะครับท้าชิงเข้ามาได้เลยฮะ
กระบี่มือหนึ่ง